สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกับ อยู่กับเกม Minecraft นะ รายการ s.pp Channel วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโกงเกม Minecraft นะ ง่ายๆ นี่ผมจะมาโกงเกม Minecraft เวอร์ชัน 0.11.1 ดูนี่ ก่อนอื่นหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก่อนผมเปลี่ยน skin ก่อน นี่ skin ของฟ็อกซี่ก็มีอัปเดตมาหลายอย่างแล้วล่ะนี่ skin ขอเป็นนี้ดีกว่า โอเค ก่อนกันเลย ก่อนอื่นคุณต้องมีที่ขุดหินก่อนนะ ต้องมีที่ขุดหินและก่อนเลย ก็คือไอ้พวกนี้ผมเตรียมไว้นั้นละ ครับคุณต้องหาที่ขุดหินได้ก่อนเลยนะ หาที่ขุดทำไงก็ได้หาที่ขุดหินก่อน โอเค เมื่อจะโกงใช่ไหมก็กดออกก่อน นี่ แล้วก็กดเพย์ใหม่ แล้วก็ตรงไปรูปตรงที่มันเป็นดินสอนะดูดินสอตุ๊บ นี่จะเปลี่ยนโหมด ตอนแรกเรามันเป็นโหมด Survival อยู่ต่อไปก็คุณก็เปลี่ยนเป็นนี่ กด แล้วก็กดไปที่เซิร์ฟคุณ แต่ต้องบอกให้ก่อนนะ นี่ต่อไปเราก็ต้อง เอา block of diamond มา นี่ โคไว้ เพื่อเป็นการโกงนะ การโกงต้องใช้กันอย่างนี้แหละ โกงเพชรโกง iron อะไรนานาต่างๆ และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมี coal เป็นแหล่งเชื้อเพลิง พลังงาน นะ เราจะโอ้ยอะไรวะเนี่ย เกมก็ตกนะ เกมก็ตกนี่ โอเค เมื่อเราทำแบบนี้ได้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ออกเหมือนเดิม ปรับเป็นโหมด Survival สักครู่หนึ่ง มันรอโหลดอยู่ นี่มา มันก็จะได้แล้ว ต่อไปก็หาที่ขุดมาก่อน อย่าลืมนะ ต้องใช้ที่ขุดหิน โอเค ก็ขุดไปนะ ก่อนอื่นห้ามเอาที่ขุดหินขุดนะ มันขุดไดมอนด์ไม่ได้นะมันขุดไดมอนด์ไม่ได้ คุณน่าจะแปลกใจนะที่ผมพูดดัง ก็ผมมีไมค์แล้วไง ไมค์ในไม่ใช่สิ นี่ผมเล่นในโทรศัพท์มีหูฟังมันอาจจะพูดดังหน่อย มั้งนะ ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยด้วย รู้สึกว่าเสียงเกมดัง ขุดช้าว่ะ ต่อไปก็ crafting table นี่แล้วก็นี่ โค โอเคเราไปก็ทำชุดก่อน นี่ เอ๊ะแล้วก็โกงกันได้ละ ฟ็อกซี่ เตรียมโคไว้ก่อนเลย เตรียมโคไว้ด้วย จริงๆโคไม่ต้องเอามาก็ได้นะ โคไม่ต้องเอามาก็ได้เอามาไว้ เผื่อมันมืดไง ต่อไปก็ต้องทำ ที่ขาดไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ โอ้ สติ๊กโอ้ กู้หนึ่งนะต้องไปตัดต้นไม้ก่อน ทำผิด โอเค แล้วก็ทำที่ขุด ออกมา ก็ขุดไดมอนด์เลย ตอนนี้คุณก็รวยเพชร นี่รวย ไอรอนอะ รวยได้หมดทุกอย่าง แค่นี้นะ วิธีการโกงถือว่า เป็นที่ง่าย ก็ ขอลาไปก่อนนะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละ สวัสดีครับ